วันเกิดตงตงแฟนเบสคำสิงห์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคลั่งรักไม่หยุดแล้วเลยค่ะสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันอย่างตงตงเดอะสตาร์และแฟนสาวอย่างเบสคำสิงห์ลูกสาวสมรักคำสิงห์ค่ะ หลังจากที่เปิดตัวมาต้องบอกว่าโชว์ความหวานไม่เว้นวันกันเลยทีเดียว กับล่าสุดนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มตงตงนะคะสาวเบสเองเนี่ยต้องออกมาอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มสักหน่อยแล้วค่ะ ออกมาโพสต์กลาง ไอ จี บอกว่า Happy Birthday to my hashtag ตงตง ขอบคุณความรักที่พี่มีให้หนูตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน ขอบคุณที่ดูแลหนูมาตลอดนะ ตั้งแต่ในกองถ่ายจนถึงวันที่เราได้คุยกัน ขอบคุณความจริงใจและความจริงจังที่มีให้หนู หนูดีใจมากๆที่เจอพี่และมีพี่อยู่ข้างๆ วันเกิดปีนี้หนูขอให้พี่มีความสุข สมหวังในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าพี่จะทำอะไร จะคิดอะไร จะไปไหน หนูจะอยู่ข้างๆพี่และครอบครัว แล้วก็จะอยู่ข้างๆพี่เสมอไป พี่คือครอบครัวของหนู ไม่ว่าวันข้างหน้าเราจะเดินไปด้วยกันหรือไม่ ไม่ว่าวันข้างหน้าเราจะอยู่สถานะไหน หรือเวลาผ่านไปกี่ปี หนูและบ้านคำสิงห์เองก็พร้อมสนับสนุน และอยู่ข้างๆพี่เสมอ ขอบคุณที่รักเด็กดื้อคนนี้อาจจะดื้อหน่อย แต่หนูก็โคตรรักพี่เลย หนูรักพี่นะคะ อยู่กับหนูไปนานๆนะ ของขวัญชิ้นแรกของวันนี้อยู่ใน YouTube นะคะ จะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ